คำถามข้อนี้นะคะถามว่าคนฉลาดด้วยปัญญามักมีความถ่อมตนนะคนฉลาดด้วยปัญญามักมีความถ่อมตนความเป็นผู้ถ่อมตนปรากฏในคำสอน ในพุทธศาสนาในข้อใดนะคะโจทย์ข้อนี้นะถามเรื่องของความเป็นผู้มีความถ่อมตนนั่นเองนะเดี๋ยวทีนี้อย่างที่พี่บอกไปนะคะว่าในการทำข้อสอบเนาะในส่วนของวิชาสังคมศึกษาเนี่ยเราต้องหา keyword นะของคำก่อนนะของคำถามก่อนว่า คำถามคำนี้คำถามข้อนี้นะมี keyword ที่เขาต้องการคำตอบเนี่ยคืออะไรนะโดยในคำถามข้อนี้เขาถามถึงความเป็นผู้มีอะไรลูกความเป็นผู้มีความถ่อมตนปรากฏในคำสอนในพุทธศาสนาในข้อใด ซึ่งคำสอนในพุทธศาสนานั้นก็หมายถึงอะไรลูกนั่นก็หมายถึงหลักธรรม นั่นเองนะฮะซึ่งหลักธรรมนะใน พุทธศาสนานะครับมีอยู่จำนวนถึง 84,000 ข้อเลยทีเดียวนะแต่ว่าวันนี้นะเราได้มีตัวเลือกนะมาให้ทุกคนด้วยทั้งหมด4ตัวเลือกด้วยกันตัวเลือกแรกเลยเนี่ยก็คือในส่วนของบุญกิริยาวัตถุ นะฮะ2เบญจธรรม3มงคลชีวิตและ4พรหมวิหาร4นะฮะซึ่งทั้ง4ตัวเลือกนี้นั้นล้วนเป็นคำสอนในพุทธศาสนาแทบทั้งสิ้นหรือเป็นหลักธรรมในพุทธศาสนาแทบทั้งสิ้นนะฮะทีนี้ขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะได้อธิบายกันไปทีละตัวเลยนะลูกนะโดยเราจะมาเริ่มกันที่งองูก่อนนะงองูคือในส่วนของพรหมวิหาร4นะฮะ พรหมวิหาร4นะเป็นหลักธรรมนะเป็นหลักธรรมที่ ใช้สำหรับการอยู่ร่วมกันนะในสังคมนะฮะโดยพรหมวิหาร4นั้นนะก็จะประกอบด้วยเมตตา เมตตานะกรุณานะฮะกรุณานะ มุทิตา และอะไรลูกและอุเบกขา นะฮะเมตตาแปลว่าอะไรลูกเมตตาแปลว่าความปรารถนาให้ผู้อื่นนั้นอะไรลูกให้ผู้อื่นนั้นพ้นทุกข์จำไว้นะพ้นทุกข์ นะฮะพ้นทุกข์นะ ส่วนกรุณานะความกรุณาก็หมายถึงความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขนะอันนี้มีความสุข นะมีความสุข อ่านออกไหมลูกอ่านออกไหมฮะขออนุญาตลบตรงนี้แล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้เขียนให้ทุกคนได้อ่านออกแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเอาขออนุญาตขยายตรงนี้แล้วกันนะลูกนะ อันนี้คือพ้นทุกข์นะฮะ อันนี้เท่ากับมีความสุข มีความสุขนะ ต่อมาลูกมุทิตาแปลว่าอะไรล่ะมุทิตานะมุทิตาแปลว่าความพลอยยินดี พลอยยินดีนะฮะ ส่วนนะฮะอุเบกขาแปลว่าการวางตัวเป็นกลาง นะการวางตัวเป็นกลางนะฮะ มีไหมตรงไหมลูกมีอันไหนที่ตรงกับความถ่อมตนไหมฮะมีไหนที่ตรงกับความถ่อมตนไหมไม่มีเลยนะข้อนี้นะครับเราตัดตัวเลือกข้อที่4ทิ้งไป นะฮะไม่ใช่นะฮะเพราะโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามถึงความเป็นผู้มีความถ่อมตนนะฮะอ้าวเรามาดูข้อแรกบ้าง ในส่วนของบุญกิริยาวัตถุนะลูกนะ บุญกิริยาวัตถุนั้นครับก็มีอยู่ทั้งหมด3อันด้วยกันก็จะประกอบด้วยทานนะฮะโอเคคราวนี้ตรงนี้ก่อน ก็จะประกอบด้วยทานนะฮะ ศีล และก็ภาวนา นะทานศีลภาวนาครับทานแล้วลูกทานแปลว่าการให้นะฮะการให้ ศีลแปลว่าการปฏิบัติ นะศีลแปลว่าการปฏิบัตินะฮะ นะฮะศีลแปลว่าการปฏิบัติส่วนภาวนาลูกภาวนาแปลว่าอะไรทุกคนรู้ความหมายของคำว่าภาวนาไหมฮะทุกคนรู้ความหมายของคำว่าภาวนาไหมว่าคำภาวนานั้นแปลว่าอะไรลูก ทุกคนรู้ไหมฮะทุกคนรู้ไหมฮะ ทีนี้นะคะภาวนาไว้ลูกภาวนานะเป็นการพัฒนาจิตใจนะทำให้จิตใจของเราอันนี้เป็นการพัฒนาจิตใจนะพัฒนาจิตใจนะครับให้จิตใจของเรานั้นเป็นใจที่สงบนั่นเองนะฮะทีนี้ ตรงไหมลูกตรงไหมฮะไม่มีนะฮะไม่มีนะเราตัดข้อ1ทิ้งไปก่อนนะเราตัดข้อ1ทิ้งไปก่อนนะลูกเนาะตัดข้อ1ทิ้งไป เหลือ2กับ3 2นะครับ2เรามาดู2ก่อน2เบญจธรรมเบญจแปลว่าห้าลืมบอกไปนะครับว่าบุญกิริยาวัตถุนั้นแปลว่าที่ตั้งแห่งการทำบุญนะที่ตั้งแห่งการทำบุญนะครับซึ่งที่ ยกตัวอย่างมาให้เด็กๆทุกคนดูนะเป็นในส่วนของบุญกิริยาวัตถุ3นะฮะก็จะประกอบด้วยทานศีลภาวนาหรือในหลักธรรมทางพุทธศาสนาก็จะเรียกว่าทานมัยศีลมัยนะครับแล้วก็ภาวนามัยนั่นเองนะฮะ ต่อมาเบญจธรรมนะฮะเบญจแปลว่า5นะธรรมแปลว่าสิ่งในสิ่งที่ควรปฏิบัตินะฮะก็มีอยู่ทั้งหมด5ข้อซึ่งจะตรงกันข้ามกับอะไรฮะตรงกันข้ามกับอะไรลูกตรงกันข้ามกับเบญจศีลทั้ง5ข้อเหมือนกันนะเพราะว่าเบญจศีลและข้อห้ามนะข้องดเว้นในการปฏิบัติ5ประการนะฮะ เบญจธรรมคือข้อที่ควรปฏิบัติทั้งหมด5ประการด้วยกันนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ1ลูก ทุกคนจำได้ไหมครับว่าในเบญจศีลข้อ1คืออะไรข้อ1คือห้ามฆ่าสัตว์ดังนั้นห้ามฆ่าสัตว์ตรงข้ามกับห้ามฆ่าสัตว์คือความมีเมตตาเมตตากรุณาเมตตากรุณานะ 2นะฮะศีลข้อ2บอกว่าห้ามนะห้ามเป็นคนอะไรฮะห้ามลักทรัพย์ก็ต้องเป็นคนอะไรครับเป็นคนซื่อสัตย์ นะฮะซื่อสัตย์ แล้วก็สุจริต ต่อมาอันที่3ครับอันที่3คืออะไรลูกอันที่3คือ อะไรอันที่3นะศีลข้อ3บอกว่าอะไรศีลข้อ3บอกว่าห้ามประพฤติผิดในกามถูกไหมครับประพฤติผิดในกามใช่ไหมฮะดังนั้นสิ่งที่ ตรงกันข้ามกับห้ามประพฤติผิดในกามคืออะไรคืออะไรลูกคืออะไรฮะคืออะไรฮะทุกคนคืออะไรฮะ เนี่ยฮะดังนั้นครับการที่เรารู้จักสำรวมในกามนะก็เรียกว่ากามสังวร กามสังวรนะ ซึ่งนะในสิ่งข้อ2นี้นะครับในเบญจธรรมข้อที่2เนี่ยนะครับนอกจากจะมีความซื่อสัตย์สุจริตแล้วนะครับยังมีในส่วนของสัมมาอาชีวะด้วยนะครับก็คือการประกอบอาชีพที่ถูกต้องนะครับ ต่อมาอันที่4ครับอันที่4คือห้ามพูดปดดังนั้นการตรงข้ามกับห้ามพูดปดคือการพูดความจริงก็คือสัจจะนั่นเองนะฮะ ส่วนอันที่5นะก็คือการห้ามดื่มสุราของมึนเมาดังนั้นข้อนี้คืออะไรฮะสติสัมปชัญญะ นะฮะสติสัมปชัญญะนั่นเองนะครับอันนี้คือในส่วนของนะครับเบญจธรรมดังนั้นเบญจธรรมมีความถ่อมตนไหมลูกนะเบญจธรรมมีความถ่อมตนไหมฮะเบญจธรรมนั้นก็ไม่มีความถ่อมตนเหมือนกันนะเราตัดเบญจธรรมทิ้งไปดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรแล้วลูกข้อนี้จึงตอบว่า มงคลชีวิตนั่นเองนะฮะข้อนี้ตอบมงคลชีวิตนะครับเพราะว่าในมงคลชีวิตนั้นครับมงคลแปลว่าสิ่งที่มีความดีงามนะครับดังนั้นมงคลชีวิตจึงแปลว่าสิ่งที่มีความดีงามกับชีวิตทั้งหมด38ประการด้วยกันโดยความเป็นผู้มีความถ่อมตนนั้นนับอยู่ในหลักมงคลชีวิตข้อที่23นะครับ23เป็นความ ถ่อมตน นะฮะ ความถ่อมตน การเป็นคนมีความถ่อมตนนั้นแสดงว่าเป็นคนที่เลยครับเป็นคนที่ไม่ นี่ครับไม่เย่อหยิ่ง ไม่เย่อหยิ่ง จองหอง นะครับโอ้อวด นะไม่เย่อหยิ่งจองหองนะครับไม่โอ้อวดนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองทำดีหรือสิ่งที่ตัวเองกระทำมาก่อนหน้านี้เป็นสิ่งที่ดี เขาบอกว่านะเป็นคนที่มีความถ่อมตนเนี่ยจะต้องเป็นคนที่รู้จักความนอบน้อมนะเคารพนอบน้อมต่อผู้ใหญ่นะไม่ยกตนข่มท่านเพราะนั่นถือว่าเป็นคนที่ไม่มีความถ่อมตนนั่นเองนะฮะดังนั้นข้อนี้เลยลูก ข้อนี้นะที่โจทย์ถามว่านะคนฉลาดมักมีความถ่อมตนความเป็นผู้มีความถ่อมตนนั้นปรากฏในคำสอนในพุทธศาสนาข้อใดข้อนี้จึงตอบว่ามงคลชีวิตนั่นเองนะฮะเพราะมงคลชีวิตในข้อ 23 ได้กล่าวถึงความเป็นผู้มีความถ่อมตนเช่นเดียวกันเนี่ยครับผมโอเค